ผู้รับผิดชอบในจัดซื้อนะ ต้องมีคุณสมบัติของผู้บริหารที่ดีครบถ้วนอยู่ในตัวเลย แล้วครบถ้วนมันคือยังไง ก็รู้ทั้งหลักการปฏิบัติของการจัดซื้อ รู้ทั้งหลักการปฏิบัติของการบริหาร เนี่ยแหละค่ะ มันจะได้ครบถ้วน เพราะแบบนี้มันถึงจะเชื่อมโยงเรื่องราวได้ พอเชื่อมโยงเรื่องราวได้ มันจะวิเคราะห์แล้วแก้ปัญหาได้ ทุกบริษัทต้องการนะคะ ต้องการคน อัพ แผนกให้มันดีขึ้น ไม่ใช่ทำแต่เดิมๆ ถ้าเดิมๆมันดีอยู่แล้วก็รักษามาตรฐาน แล้วมีอะไรที่ใหม่ก็เอาเข้าไปอันนั้นโอเค แล้วการเป็นผู้บริหารที่ดีก็คือมีจิตใจที่เมตตารักตัวเองแล้วรักผู้อื่น เราอยากได้ความเติบโตแบบไหนเราก็อยากให้คนอื่นเติบโตแล้วได้เหมือนที่เราได้เช่นกัน อันนั้นคือเป็นผู้บริหารที่ดี ผู้บริหารที่ดีอ่ะมันก็รู้อยู่แล้วถือศีลห้าให้ครบเนาะ นั่นแหละค่ะ คือเป็นผู้บริหารที่ดีมีจิตที่เมตตาเหมือนอย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้ ก็เป็นผู้บริหารที่ดีแล้วขอบคุณในสิ่งที่มีให้เยอะใจคุณจะฟูขึ้น แล้วการที่จะทำให้มันครบถ้วนกับการเป็นจัดซื้อ ที่มีคุณลักษณะผู้บริหารอยู่ในตัวคือรู้ ในสิ่งที่เราทำจริงๆ ไม่ใช่แค่ทำไปวันๆ เออเขาให้ฉันทำแค่นี้ก็แค่นี้แล้ววะ เปิด พี โอ ก็แค่เปิด พี โอ หาซัพพลายเออร์ก็หาซัพพลายเออร์แค่นี้แล้ววะ มันไม่ใช่แค่นั้น แค่นั้นไม่เติบโต ครูเคยทำแค่นั้น เขาให้ครูรับผิดชอบแค่นี้ ครูก็ทำแค่นี้ ครูก็คิดเลยว่า เอ้า จ้างมา ห้าพัน ก็ทำแค่ ห้าพัน ถ้าทำหมื่นเดียวก็ขาดทุนดิ ก็ได้ เขาเรียกข้อมูลเนี้ยก็มีอยู่ในหัว แล้วก็ได้ยินคนอื่นพูด เออ ก็เอามาเป็นตัวเอง เออ ต้องแบบนั้นสิว่าทำมากขาดทุน เฮ้ย ไม่เติบโต เราโตขึ้นเราก็เรียนรู้มากขึ้นเนาะ เฮ้ย แบบเนี้ยไม่ใช่ว่ะ คือ มันไม่เติบโตอะ ทำมาตลอดแบบเนี้ยไม่เคยเติบโต เอ้ย เราเปลี่ยนสิ ฉันไม่สนละเงินเดือนเขาให้เท่าไหร่ ฉันขอเอาประสบการณ์ตรงเนี้ย เพราะฉันรู้ว่าเดี๋ยวฉันเติบโต มันเติบโตที่นี่ไม่ได้ เดี๋ยวฉันไปเติบโตที่อื่นก็ได้ แต่ฉันขอเรียนรู้ ฉันขอเอาทั้งหมดที่มี เอ้ย ในนี้ความรู้มันตันแล้ว ฉันก็ขอไปเข้าคอร์สอบรม ฉันก็ขอคุยกับคนนู้น ปรึกษาคนนี้ ครูใช้วิธีนี้นะคะ อย่างครูอยู่บริษัทเนี่ย ครูก็จะขอเข้าคอร์สอบรมทุกๆปีเลย แล้วบางคอร์สอบรมไหนที่ครูอยากเรียนจริงๆ บริษัทไม่สนับสนุน ครูก็ใช้เงินตัวเอง มันก็ทำให้ครูเติบโต จนถึงทุกวันนี้ ครู up level ตัวเองตลอดตอนทำงาน จากเป็นฝ่ายปฏิบัติการ มาเป็น junior เป็น senior มาเป็น assist มาเป็นผู้จัดการ แล้วก็มาเป็นเจ้าของบริษัทตัวเอง ครู up ตัวเองเรื่อยๆ เพราะครูรู้ว่า เฮ้ย ชีวิตหนึ่งเดี๋ยวก็จากไป ฉันก็ขอมุ่งสู่การเติบโตให้ตัวเองสิวะ แล้วครูก็เป็นคนที่จิตใจดีด้วย ครูไม่ได้คิดร้ายกับใคร เฮ้ย ครูเมตตากับทุกคน แต่ครูก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ใช่แบบช่วยจนครูลำบาก ไม่ใช่อย่างนั้น ครูก็เมตตา ครูก็แบ่งปันอันไหนครูช่วยได้ ครูก็ช่วย คนไหนรับก็รับ ไม่รับก็แล้วแต่ มันจะทำให้คุณเติบโต ดีด้วย รู้ด้วย รู้งานทุกขบวนการครบถ้วน ก็ทำให้คุณเปล่งประกายได้ง่าย ครูขอให้คุณเป็นคนที่โชคดีเนาะ ในงานจัดซื้อ ในคอร์สครูมีหลายๆคอร์ส คุณไปเรียนรู้ค่ะ คอร์สครูทั้งหมด มันเป็นวิชาชีพ มันสร้างคนแล้วมันช่วยบริษัทที่มีจัดซื้อ ทั้งจัดซื้อในประเทศ จัดซื้อต่างประเทศ ทั้งจัดซื้อทั่วไปและจัดจ้างด้วย ไปเอาความรู้ในนั้น แล้วมันจะช่วยให้คุณช่วยตัวเอง แล้วก็ช่วยบริษัทได้ คอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างคุณแนะนำ เพราะเป็น master course ที่ทำให้คุณรู้ภาพรวมทั้งหมดของจัดซื้อภาพรวมในที่นี้คือทั้งการปฏิบัติและการบริหารวางแผนกลยุทธ์กำหนดนโยบายการซื้อ โอ้มีหลายเรื่องราวในนั้น คุณขอคอร์ส outline ครูดูได้เลย หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ครูได้เลย ครูขอให้คุณทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆเนาะ ดูแลสุขภาพให้ดี ตรงนี้ก็สำคัญ ครูขอให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยจากใจ Kruthanya ค่ะ